ต้มกล้วยสองหวีพี่น้อง สองหวีเด้อนี่ หวีหนึ่งอันใกล้สิสุกแล้ว มันเลยแตกแฮง เห็นบ่นี่ หวีสุก กล้วยมาบ้านย่าพี่น้อง กล้วยหลาย ย่าเอามาฝาก กินบ่ทันก็เลยสิต้มไว้ ต้มใส่ตู้เย็นไว้ก่อนจ้ะ อยากเฮ็ดกล้วยบวชชีเฮาก็เฮ็ดได้ แต่เฮาเฮ็ดแบบนี้ แต่มันเป็นกล้วยสุกแล้วเฮาก็คันบ่ได้กินบ่ทันมันก็เสียพี่น้อง ผู้ใดอยากกินหน่วยใดก็หยิบเลยเด้อจ้า งามๆ จ้ะ ต้มกล้วย กล้วยน้ำว้าเฮาหน่วยใหญ่ๆ ปุลุปิลิ แตก สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง คันต้มว่ามันสุกแล้ว มันจะแตกแบบนี้ล่ะจ้า มันสิแตกหลายกอบ่แตก ถ้าเพิ่นแตกแบบนี้ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ แปลว่าเพิ่นสุกแล้วจ้ะ ถ้าเพิ่นแตกแบบนี้อย่าฟ้าวยกเด้อพี่น้อง ต้มอีกจัก 3 นาที หรือว่า 5 นาทีแล้วจั่งยกเด้อจ้ะ จั่งปิดไฟ บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นแตกแล้วก็สิปิดไฟเลย บ่แม่นเด้อจ้ะ ต้องรอให้เพิ่นเซ็ตตัวแล้วก็สุกซะก่อนจั่งปิดไฟ กล้วยสองหวีเด้อนี่พี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ ยังอีกอยู่ในถุงดำพุ้น สงสัยซุมนั้นฮอดมื้ออื่นเช้านั่นสุกเบิดเลยแหละ พุ้นน่ะ เบิดแล้ว บ่มีแล้ว ยายกานใส่เกลือนำเด้อพี่น้องในนี่ ต้มใส่เกลือ เพื่อบ่ให้หม้อเฮาดำพร้อม แล้วกล้วยเฮาก็สิกินแซ่บ ยายกานต้มใส่เกลือเด้อ กล้องบ่เสถียรพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ เป็นหยังกล้องบ่เสถียร มันมีฝาหม้อเหลี่ยมๆ อยู่นี่ มันเป็นสีขาว มันสิบ่เสถียร เห็นบ่ งามคักบ่พี่น้อง น่ากินเนาะจ้ะ หยิบเลย ผู้ใดสิเอาไปกินเบิ่งหนัง เบิ่งละคร ยามมื้อแลง ได้เลยจ้า ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วเด้พี่น้อง ยายกานถ่ายนี่ ยายกานย้านมันสุกเบิด หวีก็กินบ่ทันก็เลยเอามาต้มไว้ก่อนจ้ะ ต้มผึ่งไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวสิเอาแนวปิดฝาหม้อมาปิดไว้ มื้ออื่นเช้าเฮาจั่งใส่ตู้เย็น อันซุมแตกคักๆ เละคักๆ เฮาก็เอาออกมากินก่อน หรือว่าจะเฮ็ดกล้วยบวชชีก็ได้จ้า เฮ็ดแบบนี้แล้ว แมวไปทางใดล่ะ นั่งเฝ้าแม่อยู่นี่แหละ บ่ไปไสดอกตัวนี้ ทำหมันแล้วจ้าตัวนี้ นั่งเฝ้าถ้วยข้าวจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ผู้ใดอยากก็มาหยิบเอาเด้อ ป๊าด พี่น้องมากินนำกันเด้อ เสร็จแล้วจ้า มาเลย กล้วยบวชชีเราหั่นสามอย่างเลย หั่นสามรูปแบบ